สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กับทีมงาน ตาสายครับ เออ ตอนแรกก็คิดว่าจะขุดบ่อสามลูก ขุดไปขุดมาขุดลูกลูกใหญ่ลูกเดียวเลยครับ ว้า ได้ดินหลายร้อยเที่ยวเลยครับ โอ้เป็นพันเที่ยวนั่นแหละ มาอัปเดตกันหน่อยครับ หลังจากหยุดปีใหม่ ประมาณสองไร่ได้ครับสระ โกเบร้อยสี่สิบ รถบิวนะคันนี้นี่ อยู่ฝั่งนี้ดีกว่า งานเหมาครับงานเหมา แบกเต็มกล่อง ลุยมาหลายเดือนเลยครับบ่อนี้ รถวิ่งน้อยครับ วิ่งไม่ถึงห้าคันหรอกมั้งนี่ โอ้ลมหนาวลมหนาวครับ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ทีมงานจากบ้านจักรูครับอำเภอเมืองสุรินทร์ เอาเต็มเรียบร้อยครับ สายเขียว ลุยแบบนิ่มๆครับทางก็ ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ โอ้ควันขาวออกแล้ว มีแต่รถประจำทีมงานเลยครับ ไฮเทคไฮเทค เออ ตำนานเคยหล่อครับ โอ้ลมแรงมากวันนี้ ยืนแทบไม่ไหวเลย สายแบกเมืองสุรินทร์ครับ รอชมครับ โอ้ หมุนไวจัดครับ เร็วจัด แกดูแลรถได้ดีมากเลยครับ ใช้งานมาสามปีแล้วสี่เข้าปีที่สี่แล้วมั้งนี่ ไม่มีรอยถลอกเลย มีก็มีแค่นิดหน่อยครับ ดูแลรถแบบ ใหม่ตลอดแหละไม่เก่าอ่ะ ยอดจริงๆครับ เอา จัดหนักจัดเต็มครับ โอ้อัดเลย แบกเต็มกล่องครับเอา ลุย แหม ไม่มีท่อแปรดๆเลยเหรอ เออ อ๋อคันนี้ท่อลั่นวะ ขึ้นแบบชิวๆครับ ไม่ค่อยชันเท่าไหร่ โอ้นี่สายแปรดเลยเนี่ย วิ่งอยู่ประมาณห้าคันมั้ง คร่าวๆนะ รถไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ก็ยังเหลืออีก เป็นร้อยเที่ยวเหมือนกันนะนี่ หลายร้อยเที่ยวเลยแหละ ยังดินยังไม่หมดง่ายครับ เดี๋ยวถ้าลง ลงลึกกว่านี้อีกเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมอีกครับ ดินขุดง่ายครับดินไม่ค่อยแข็งด้วย แต่ไม่รู้ว่ามีน้ำออกหรือเปล่า โอ้น้ำน้ำยังไม่ออกครับออกนิดหน่อยออกไม่เยอะครับ ฤดูกาลแรกที่ว่า มาขุดตอนแรกเลยที่ว่าเกี่ยวข้าวเสร็จ แล้วก็มาลงนี่ขุดลงไปแค่เม็ดหนึ่งน้ำออกแล้ว นี่น้ำน่าจะ ลดลงไปเรื่อยๆครับ ตอนแรกขุดไม่ได้เลยน้ำเยอะครับ จัดเต็มเลย อ๋อเต็มเรียบร้อย เอา ไม่แบกแล้วจะแดกอะไรครับ เอาลุยครับ โอ้ชิวเกินครับ ทีมงานนี้ไม่แต่ คันชิวๆเลยอ่ะ จะขึ้นเป็นชั้นครับชั้นที่หนึ่งที่สองที่สาม เออ โอ้ชิวจัดครับ รอชมอีกคันครับ โอ้พี่ร็อกพี่ร็อกครับพี่ร็อก ร็อกไม่มีวันตายครับ ยังรอเหมือนเดิม ถึงจะรถเก่าก็ตามครับ เดิมๆก็สวยครับ โอ้รถจักร ร้านกำนันสุดตัวนี้ เออมาอีกคันครับเดก้า เออ รถแรงต้องอัดหน่อยครับ อัดให้ล้นกระบะเลย ลมแรงครับ โอ้ยังไม่เต็มอีกครับโอ้ จัดเต็มเลย เอาสายแบกเนื้อ พี่ร็อก ไม่ต้องกลัวว่าไปไม่ได้ครับชิวอยู่แล้วครับ หรือว่า slow slow โอ้ อัดเหมือนกันครับคันนี้อัดเต็มกล่องเหมือนกัน แต่เหมือนอัดเยอะเหมือน คันที่ผมมาถ่ายตอนแรกนะ ถมคนละที่หรือเปล่า ยังไม่เต็มอ๋อเต็มแล้วเต็มแล้ว เอาลุย แน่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  เกือบดับแล้ว <laughs> ชิวจัดครับ อ่ะไว้เจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันครับ สวัสดีครับ